สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นๆ พี่หลง พี่หลงมาเฝ้าน้องเหรอครับ พี่หลงมาเฝ้าอ้วนใช่ไหม พ่อกับแม่จีบกันอยู่นะคะ พ่อ พ่อทองคำจีบแม่ แม่แป้งอยู่ พ่อเลินก็เลยเอาน้องดาวมาไว้บ้านน้องมิ่งนะคะ เดี๋ยวให้พ่อแม่จีบกันแป๊บนะคะ พี่หลง พี่หลงมาเฝ้าน้องนะคะ พี่หลงมา พี่หลง พี่หลงมาเฝ้าน้องเหรอครับ พี่หลงจะไปไหน พี่หลงไปเฝ้าน้องเลย เดี๋ยวน้องหายนะ นู่นไปเฝ้าน้องเร็วเร็วเร็วไปเฝ้าน้องเลยอ่ะดาวเล่นแล้วพี่หลงครับ พี่หลงครับ ครับผม
แม่ไป
ครับผม
แม่
น้องเกื้อไปไหนมา
ไม่ดิไอ้นี่มามามา
ใครเขียนใครเขียนหนวดให้
ไอ้ตื่น
เขียนให้ทำไม
ที่ตื่นมันกับแป้ง
น้องทาแป้ง
น้องหล่อไหม
หรอ
วิ
ไหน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 คนหล่อมองหน้าดิ
หล่อ
ยิ้มสิ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับแม่พี่ก่อน
อาบแบบ
สวัสดีครับตัวบะเมนขอบคุณครับ
แบบแบบแบบ
สวัสดีครับ
อับมันตับ
สวัสด
สวัสดีครับ
ี
สวัสดีครับ
โอเค น้องเกื้อไปไหนมา
อยากร้องแต่กล้วยมาไม่ไป
น้องๆอยากมาหาแม่ไพ
อยากร้อง
เฮ็ดหยังกับเขาบ่เฮ็ดปนพ่อบอกว่าปน
อยากดักร้อง
ปนกินแน่เพราะว่า เอาเขาไปอุ่นเอาใช่ไปไปไปนั่งอย่าไป อย่าไป จะมาเอาอะไรมาเอาเงินไปซื้อกะเพรา
ซื้อกะเพราหมาไง
เอาดอกไม้ไปไว้น้ำแน่
ดอกไม้ไง
เล่นคนเดียวก็ได้ครับ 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 บ้านผมก็คือบ้านผม บ้านมิ่งก็คือบ้านผมครับอ้วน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 เอ้ยเอ้ยโอ้เสียงหมากระดิ่งติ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 งเลย เดี๋ยวให้พ่อกับแม่จีบกันแป๊บ เดี๋ยวให้พ่อทองคำจีบแป๊บ อามิ่งมาแล้วมิ่งมามามา อามิ่งมาเล่นกับพี่ กับพี่ดาวแล้วเอามาแล้ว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  มิ่งมาแล้วมิ่งมาแล้วมิ่งมาแล้ว เออ เออ ต้นเสาไทยส้นไทรติ ส้นไทรติ อ้า <laughs> พ่อใหญ่เป็ก เงื่อนเพิ่นได้ดาวเงื่อนเขาได้นี่บ่แม่นเงื่อนตะของได้นี่ ฮะ โอ้พี่หลงก็ไม่ห่างนะครับพี่หลงก็ไม่ห่างน้องเลย พี่หลงก็วนเวียน อยู่กับน้อง อ๋อ พี่หลงห่วงน้องมากเลยค่ะ พี่หลงห่วงน้องมากเลยครับ ไม่ไปไหนครับวนเวียนอยู่นี่วนเวียนอยู่นี่ พี่หลงอย่าไปใกล้น้องมากนะตอนนี้น้องกำลังคึก อยู่ห่างๆน้องไว้นะพี่หลงนะ มิ่งโอ้แดดซอง โอ้ยแดดซองตาพ่อใหญ่พริกเกลี่ยมตา ไม่ใช่สีเฮ็ดหยัง ถ่ายคลิปเพื่อไรสด ไล่ กระเดวกระเดวกระเดวอันนี้ถ่ายถ่ายคลิป ได้ได้มองเลนดีแท้ว่ะ โอ้ยอยากมีที่กว้างๆยังสี่เด้เนาะ อยู่บ้านบ่มีที่กว้างยังสี่ เสียงหยังล่ะ ปล่อยได้ติพ่อใหญ่พริกน่ะ น้องมิ่งครับ น้องมิ่งครับโอ้ยมิ่ง บรรยากาศยามมื้อแลง พี่หลง ให้แม่เอาน้อง ไปเนาะให้แม่เอาอ้วนไปเนาะเดี๋ยวให้พ่อเก๊กมา ให้พ่อเก๊กเอาอ้วนกลับบ้านไปอยู่กับพี่เลิฟเนาะชั่วคราว ไปอยู่กับพี่เลิฟชั่วคราวเด้อ เด้อ มาเฝ้าน้องกลัวน้องหาย กลัวน้องหายมา น้องไม่หายไปไหนหรอกน้องอยู่นี่แหละ เมงเมงกะเมงเมงเมงมะเมงเมงกะเมงเมงดามเสียมผู้ใดนี่พ่อใหญ่เพีก ดามเสียมผู้ใดพ่อใหญ่เพีก เมงเมงแล้วก็เมงเมงเมง เอ้ยไอ้ไอ้แม่สมบัติ โอ้โหโอ้โหโอ้ โหพี่หลงระวังพี่หลงระวัง พี่หลงพี่หลงระวังลูกหลงนะ อ่ะรอพี่หลงพี่หลงอ้า โอ้โหพี่หลงกลัวน้องหาย เอาดาวกระมวลอยู่ผู้เดียวละเอา มิงครับมิงเสียมิงครับครับเสียมิงไอติมไหมครับไอติมเสียมิงหุ้ยหุ้ย เฮ็ดยังกันสั่นหุ้ย ถอยดักคือที่ยังกันสั่น เอา ดาวมาสิตกกันแหมอุ้ยลูกเขานี่แหมอุ้ยอุ้ยอุ้ยหางสั้นจีรีลิงตกสางหางสั้นจริงดิงมาแม่นแน่นี่ <laughs> โอ้ อะพี่หลงพี่หลง <laughs> โอ้โหโชว์ท่าพิสดารมากเลย เขาเอิ้นว่า สร้างหัวสักหางสั้นจริงดิงเกิน <laughs> สร้างหัวสักหางสั้นจริงดิงเอาเก่งแท้ขึ้นอีกบ้าง อ่ะขึ้นอีกบ้างเก่งแท้น่ะ เก่งแท้ขึ้นอีกบ้าง อ่ะสร้างหัวสักหางสั้นจริงดิงติงลิงติงลิงตีลิงเตียง อ่ะดาว ดาวครับ ครับโอ้ยสุดยอดครับสร้างขึ้นต้นไม้ <laughs> ขึ้นถอยหลังได้บ่แมนขึ้นถอยหน้าเดินหน้า โอ้โหสุดยอดมากเลยอ้วนเอ๋ยพี่หลงเอ้ยไปนั่งเฝ้าเฝ้า เฝ้าระวังภัยไม่ให้ใครมาหาน้องบน ยัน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 พอเก๊กว่าเอาน้องไป ติงลิงติงลิงตีลิงติง สร้างหัวสักกะหางสั้นจริงดิง <laughs> มีแต่ลิงตกสางเลยเนาะพ่อใหญ่พิก อันนี้สร้างหัวสักหางสั้นจริงดิงเอา ว่าทาบางหนึ่งแหม่สุดยอดเลยว่ะ ว้าดาวไต่ไต่อัน ต่อโชว์เนาะ เออ
ผัวไปให้มาเฝ้าลูก
ก็บอกว่าจ้างคอยเฝ้าแท่น
บ่มีค่าจ้างเนาะ
ว่าขนมหอกก้อนนึงเขาก็เอา เฮ้ยเฮ้ย ติงลิงติงลิงตีลิงติงลิงตกสางหางสั้นจริงดิงเขาว่าจังสี่แม่นบ่อันนี้บ่แม่นใดติงลิงติงลิงตีลิงติงสร้างหัวสักหางสั้นจริงดิง <laughs> หางสี่จีเลยเนาะ เก้าอี้อยู่เฮือนเขาบ่อึดบ่อยาก อืมเพิ่นก็ลืม อ่ามาแล้วมาทั้งแม่ทั้ง ทั้งพี่พี่หลง มาทั้งแม่แล้ว
อายุยอายุยยายยแม่มีผู้บ่าวใหญ่ใหญ่ แม่มีผู้บ่าวใหญ่ใหญ่ใหญ่
เอาเอาโชว์เอาโชว์เอาโชว์อ้าวโชว์ <laughs> ว่าไงปิ๊กเจ้า <laughs> เอาเอาแล้ว เอาผมเป็น <laughs> ว่าไงปิ๊ก <laughs> ภาพกีฬามันมัน
เป็นไดอ่ะเป็นไดอ่ะ
เป็นยังไงพ่อไงปิ๊กใช่เสกคอย เอาเอาถ้าถอยหลังหน่อยสิดาว เอาถอยหลังขึ้นเสาบ่เอาถอยหลังขึ้นต่อ อ้าวจ้า
ไก่ประไดกับพูดเนาะอันนี้เฮียนเพิ่นได้เท้า เฮียนเพิ่นได้ลูก
แม่แม่นะคะแม่แม่ เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้กับช่องพายเลิฟเราด้วยนะครับ
จูจีกันอยู่นะก็เลยเอา งานน้องดาวออกมา
น้องดาว น้องดาวออกมา ให้แม่นะคะแม่แป้งกับพ่อใหญ่ทองคำจูจีกันแป๊บนึง แป๊บเดียวจริงๆครับ เอา เอาดาวไต่โชว์สิครับไต่โชว์สิครับ เอ้ย อันนั้นเขาเบิร์นมาไต่โชว์ไอ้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 เอาถอยหลังโชว์ถอยหลังอีกสัก ไอ้ถอยหลังเออถอยเอาขึ้นขึ้นจอ เอา เอาถอยหลังขึ้นสิวันเอาทำได้ไหมโอ้ยเฮ็ดบ่ได้ดอกเศร้าได้แล้ว เฮ็ดบ่ได้ดอกเศร้าได้แล้วเอาเก่งจริงก็ถอยหลังขึ้นสิครับ ถอยหลังขึ้นอีกทีครับ ถอยหลังโชว์วังหนึ่งแม่อู้เป็นตะเบิงอีหลีว่ะได้อยู่ภาพเด็ดๆเอาเอาขึ้นต่อเบิ้งเอาขึ้นต่อให้แม่
เบิ้งเอาขึ้นเบิ้งขึ้นต่อขึ้น
เอฟ ซี เบิ้งเบิ้งแล้วผมทำได้ครับบ้วนทำได้ครับไม่มีไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนครับ ย่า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 
เพราะว่าตอนนี้แม่แป้งกับ พ่อมหาทองคำกำลัง
จะได้ภาพเด็ดอีกไหม ดาวจะโชว์ให้ดูอีกไหมครับ ดาวครับโชว์ไหมครับดาวครับ โชว์หน่อยครับแม่แม่รออยู่ครับ เอาเอาเอา เอา
เอาขึ้นไปลูกขึ้นไปขึ้นไป ดาว เอาขึ้นโชว์หน่อยเอาขึ้นต่อไม้โชว์หน่อยลูก ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
อ่ะ เฟียเฟียต่อละเฟียต่อละ
นู่นนะคะแม่แป้งกับ พ่อใหญ่ทองคำนะคะดูดีดูดีกันอยู่นะ
สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็ขอขอบพระคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะและติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพายเลิฟ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับผม
นะคะได้บุกความทำกันนะคะ